ขอโทษจริงๆค่ะ ตอนแรกบอกว่าเราเป็นเพื่อนกัน แล้วก็อาจฉันเป็นหนึ่งยกนี่นะ เธอจงใจใช่ไหม ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ฉันไม่กล้าอีกแล้ว <laughs> เฉินเฟินนายสภาพเนี้ยตลกมากเลยนะ ให้ฉันถ่ายรูปให้หน่อยเร็วสิเธอยังมีหน้ามาหัวเราะอีกเพราะเธอละเมอพูดมั่วๆไม่ใช่หรือไงช่วยไม่ได้นี่ใครใช้ให้ความฝันของนายรุนแรงขนาดนั้นทำซะฉันอ่ะตื่นเต้นมากเธอฝันอะไรกันแน่ ฝันว่าฉันกับนายเป็นคู่ขากัน เธอบอกว่าไม่สนใจฉันไม่ใช่หรือไงที่คงหอมหวานมากสินะไม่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 หอมหวานเลยสักนิดผู้ชายซื่อบื้อแบบนายอ่ะฉันรับไม่ไหวหรอก แม้ว่านายเป็นผู้ชายซื่อบื้อแต่รูปร่างไม่เลวพละกำลังก็ดีหน้าตาก็ถือว่าพอดูได้ เหมาะที่จะเป็นคู่ขาจริงๆด้วยค่ะค่ะค่ะคู่ เจ้าโมย่าฉันมองเธอผิดไปปกติเธอมักจะพูดว่าฉันน่ะเป็นผู้ชายซื่อบื้อไม่มีทางเริ่มมาเป็นแฟนฉันยังคิดว่าเธอเป็นคนที่มีรสนิยมในการเลือกผู้ชายคิดไม่ถึงว่าเธออยากจะได้ตัวฉัน อยากได้ตัวฉันหรอ ใช่นะสิฉันอยากได้ตัวนายแล้วยังไงผู้หญิงก็มีความปรารถนาเช่นกันเฮ้อหน้าอกที่แข็งแรงกล้ามเนื้อที่แน่นหนากล้ามแขนที่แข็งแรงดั่งภูเขาหุ่นดีแบบนี้ถึงได้ดึงดูดผู้หญิงที่ฉันพูดมันผิดหรือไงถ้าเธอมองฉันแบบนี้อย่าพูดเหมือนมีแค่ฉันคนเดียวที่ไม่ดีสินายก็อยากได้ตัวฉันเหมือนกันใช่ไหมล่ะ เปล่าฉันไม่อยากได้เลยสักนิด หวังจะได้ร่างกายมีอะไรไม่ดีงั้นเหรอที่เป็นสัญชาตญาณที่บรรพบุรุษเหลือทิ้งไว้ให้เราเป็นรากฐานแห่งความเจริญรุ่งเรืองของมนุษย์ นานมาแล้วที่จะมีผู้คนที่ดูสุภาพปฏิเสธสัญชาตญาณแบบนี้และตีตาว่าเป็นสิ่งไม่ดีทั้งที่ภายในใจของคนพวกนั้นน่ะสกปรกที่สุดพวกเราควรจะ เอาละเอาละเธอพูดถูกแล้วฉันเห็นด้วยความคิดของเธอเธอรีบเงียบๆไปซะชงเตาหนันเคียงสลบไปแล้ว ไอ้ย่าดูเหมือนว่าหัวข้อสนทนาประเภทนี้จะ hardcore เกินไปหน่อยสำหรับหนานเคียงหัวข้อสนทนาประเภทนี้ hardcore เกินไปสำหรับคนส่วนใหญ่นั่นแหละเธอสำรวมหน่อยไม่ได้หรือไงเฉินเฟินนายก็เป็นคนที่น่าเบื่อพวกนั้นงั้นเหรอฮะช่วยไม่ได้นี่นาสังคมมันโหดร้ายกับผู้ชายเกินไป ถ้าผู้ชายหน้าตาไม่ดีมองผู้หญิงหน่อยนึงก็จะเป็นการล่วงละเมิดทางเพศถ้าพูดอะไรทำนองอยากได้ร่างกายคงโดนซ้ำตาย เพราะว่าเธอมัวแต่พูดเรื่องนั้นทั้งวันสินะจึงหาแฟนไม่ได้ใครอยากมีแฟนกันล่ะฉันแค่อยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็พอแล้ว แต่เรื่องความต้องการพวกนี้ยังต้องแก้ไขนะสิถือว่าฉันขอร้องนายนะอย่าพ่ายแพ้ให้แก่อารมณ์ของตัวเองเลยฉันพูดความจริงคนที่ไม่มีความปรารถนาก็จะเหมือนซากศพที่เดินได้สูญเสียความหมายของชีวิตฉันไม่อยากใช้ชีวิตแบบนั้นดังนั้นฉันจึงตัดสินใจปฏิวัติความปรารถนาของตนเองใช้ชีวิตแบบคนตรงไปตรงมา เรื่องเขียนนิยายก็ดีเรื่อง000ก็ดีล้วนเป็นเรื่องที่ฉันอยากทำดังนั้นถ้าต่อไปฉันไม่แต่งงานและใช้ชีวิตโสดแล้วก็ เฉินเฟินนายจะเป็นคู่ขากับฉันไหมล่ะ คู่ขาก็คือคู่ขายังไงซะฉันก็ไม่เสียเปรียบผู้ชายแบบนายคงคิดแบบนั้นสินะ ถ้าเป็นปกติฉันคงปฏิเสธไปอย่างเด็ดขาดแต่ในเมื่อเยซูเชียกับถงเว่ยเว่ยให้ฉันเรียนรู้จากหมอนั่นถ้าเป็นหมอนั่นจะตอบยังไงงั้นหรอหลังจากทานข้าว ในเมื่อหนันเคียงก็อยู่งั้นวันนี้พวกเราก็มาจัดปาร์ตี้ชุดนอนที่ห้องเฉินเฟินกันเถอะปาร์ตี้ชุดนอนเหรอไอเดียไม่เข้าท่าแบบเนี้ยในฐานะที่ฉงตาวหนันเคียงเป็นสารวัตรนักเรียนจะเห็นด้วยยังไงล่ะ ตกลงปาร์ตี้ชุดนอนได้โปรดเอาอะไรกัน ปาร์ตี้ชุดนอนน่ะช่างเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์คือว่าฉงตาวเธอพาชุดนอนมาไหมเหมือนเสวียนคงเตรียมให้ฉันแล้วล่ะคงเป็นคนละเอียดมาก ที่เธอพูดก็ถูกเรื่องอาหารการกินและเรื่องเซ็กระหว่างชายหญิง เป็นเรื่องที่ไม่สามารถแยกกันได้ไม่เช่นนั้นข้อมูลทางการเรียนเรื่องพวกนั้นในคอมของนายมีไว้ทำอะไรล่ะเรียนงั้นเหรออย่างไรซะเธอก็เป็นคนเชิญนายเองนายก็เป็นคนปกติตอบตกลงไปจะเป็นอะไรพวกเธอสองคนต่างก็โสดเธอและฉันต่างก็เต็มใจไม่ได้บังคับ ไม่ต้องรอต่อไปหรอกตอนเนี้ยก็ลุยเลยลุยเลย ไม่ได้เฟยแต่ถ้าปฏิเสธเหมือนเมื่อก่อนนี้ล่ะก็ฉันคงไม่ได้พัฒนาอะไรเลยตั้งสติตั้งสติหรือว่าจะปฏิเสธไม่คัดค้านทัศนคติของเขาดีเอากลางๆหน่อย เป็นยังไงตกลงไหม ตกลง ถ้าหากว่าตอนนั้นน่ะพวกเรายังโสดนะ ถ้ามีแฟนน่ะก็ไม่ต้องมีคู่ขา งั้นก็ตามนี้สัญญาสัญญาถ้ารอขนาดนี้จะหาแฟนไม่ได้งั้นหรอไม่มีทางฉินเฟินมั่นใจในหน้าตาของเขามาก ขอแค่ฉันมีแฟนสัญญาเนี่ยก็มีความหมายเหมือนจะเห็นด้วยแต่ความจริงแล้วปฏิเสธก็คือวิธีการของหมอนั่นสินะฉันเรียนรู้ได้ดีมาก <laughs> เฮ้อไอตาทึ่มอ่ะคุณจะคิดว่าต่อไปคุณจะหาแฟนได้สินะโง่จริงผู้หญิงคนไหนจะสนใจผู้ชายซื่อบื้อแบบนี้ เว้ยเว้ยอาจจะ ไม่หรอกนะโมย่าต้องเชื่อมั่นเว้ยเว้ยเธอก็แค่ถูกความอ่อนโยนของผู้ชายซื่อบื้อคนนี้ทำให้เธอตาบอดก็เท่านั้นรอจนนิสัยซื่อบื้อของเขาอะทำให้เสียใจหลังจากนั้นก็ต้องเลิกกันอย่างรวดเร็วแน่นอนอย่างไรก็ตามเมื่อทุกอย่างลงตัวสัญญาเนี้ยก็จะดำเนินต่อไปเมื่อถึงตอนนั้นฉันก็เพลิดเพลินไปกับร่างกายที่มีเสน่ห์นี้ <laughs> ทั้งสองคนน่ะเกี่ยวก็สัญญากันต่างก็มีแผนร้ายในใจสุดท้ายแล้วสัญญาเนี้ยจะไปที่ทางไหนกันนะ ฉันหลับงั้นเหรอทำไมฉันน่ะถึงตื่นมาบนเตียงได้เธอตื่นแล้วเหรอเฉินเฟินฉันน่ะมาอยู่บนเตียงของนายได้ยังไงหรือว่าใช่เธอสลบไปฉันประคองเธอมานอนพักที่เตียงเท่านั้นเธออย่าคิดมากไปเลยงั้นเหรอขอบใจนะ เจ้าโมย่าพวกเขากลับห้องไปแล้วแต่เดี๋ยวก็มาพวกเรากินอาหารเย็นด้วยกันนะกินข้าวด้วยกัน เป็นอะไรงั้นเหรอทำไมยังไม่มาไม่มีอะไรง่วงนิดหน่อยกำลังจะไป ได้พักกับเพื่อนทุกคนน่ะทานอาหารด้วยกันช่างงดงามอะไรเช่นนี้พ่อคะแม่คะหนูมีเพื่อนแล้วค่ะ แซะ ไม่รู้ว่าคุณหนูจะเห็นชุดนอนที่เราเตรียมไว้ให้หรือยังนะนั่นนะฉันตั้งใจเลือกให้เลย อยากเห็นปฏิกิริยาหลังจากที่คุณหนูได้เห็นจัง ขอโทษนะขอโทษสาวๆอ่ะแค่ของฉันน่ะทำให้ทุกคนน่ะลำบากซะแล้ว นี่ไม่ใช่ความผิดของฉงตาวรีบลุกขึ้นมาเถอะนะนี่เธอทนอยู่กับสาวใช้สองคนนั้นน่ะได้ก็น่าเห็นใจพี่ยียังเข้าท่ากว่า ขออธิบายหน่อยนะเฉินเฟินแทบจะไม่รู้ความคิดด้านมืดของยียีเพราะฉะนั้นในสายตาของเฉินเฟินน่ะยียีก็ยังเป็นพี่สาวที่เข้าท่าคนนึงแน่นอนว่าคิดเครดิตของจินเจียนด้วย ใช่แล้วคนที่น่าเห็นใจคือหนานเคียงนะทำไมต้องประคมขอโทษพวกเราด้วยล่ะเพราะว่าฉันน่ะไม่มีชุดนอนเพราะงั้นปาร์ตี้ชุดนอนน่ะก็จะล่มนะสิ เป็นความผิดของฉันเอง หนานเคียงปาร์ตี้ชุดนอนน่ะไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนอนถึงจะจัดได้นี่เป็นคำพูดที่นิยมเรียกกันเท่านั้นที่เรียกว่าปาร์ตี้ชุดนอนน่ะเพื่อให้ดูผ่อนคลายและดูเป็นกันเองเธอประมาทขนาดนี้ต่างก็ทำให้ความหมายกลับกัน แบบนี้งั้นหรอ จะใส่หรือไม่ใส่ชุดนอนก็ได้สิ่งสำคัญคือความสุขที่แท้ไม่ใส่ชุดนอนก็ได้เหรอเนี่ย คือว่าถ้าฉงตาหนันเคียงไม่รังเกียจแล้วก็ใส่ชุดนอนของฉันน่ะก็ได้นะฉันเหลืออีกหนึ่งชุดตกลงค่ะฉันใส่ นี่เฉินเฟินหนานเคียงอ่ะเขาเป็นอะไรงั้นหรอเกียตอนได้ยินว่าไม่ใส่ชุดนอนก็ได้เธอผิดหวังเล็กน้อยใช่ไหม เหตุผลหลักๆอ่ะฉันก็ไม่รู้แน่ชัดแต่คงเป็นเพราะเธออยากจะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนจำพวกนี้มากสินะ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนความหมายของนายคือหนานเคียไม่เคยสัมผัสเรื่องพวกนี้งั้นหรอเธอจริงจังและเข้มงวดเกินไปหน่อยคนนี้ความสัมพันธ์กับกฎระเบียบแบบเข้มงวดเกินไปแบบนี้จะมีเพื่อนเยอะงั้นหรอไม่มีทาง ทุกคนอ่ะต่างก็ชอบเพื่อนที่พูดจาน่าฟังจำพวกกฎระเบียบและความมีวินัยได้ฟังจากคุณครูและพ่อแม่ก็น่าเบื่อพอแล้วใครจะเป็นเพื่อนกับคนแบบนี้อีกล่ะเว้นแต่จะเป็นคนที่คิดเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ฉันขอร้องหัวหน้าห้องอ่ะช่วยดูแลสงตาหนันเคียงก็คิดดูแล้วว่านิสัยทั้งสองคนอ่ะคล้ายๆกันอาจจะคบกันได้ที่แท้ช่วงนี้เว่ยๆมักจะชวนสงตาหนันเคียงอ่ะไปเที่ยวบ่อยๆก็เพราะอย่างนี้สินะ ฮ่าผู้ชายซื่อบื้อมีความละเอียดอ่อนด้วยงั้นหรอ ฉันไม่ยอมแพ้นายหรอกนะฉันเองก็จะสร้างความทรงจำให้แก่หนานเคียงเยอะๆ เป็นยังไงบ้างพอดีไหมความยาวโอเคเลยล่ะ ตรงหน้าอกอะค่อนข้างแน่น อย่าเสียใจไปเลยติ่งหนานหวีเฉินเฟินเธอดีกว่าเจ้าโมย่าอีกนะ เชอะหน้าอกก็แค่ไขมันเท่านั้นแหละย่าผู้ชายไม่เข้าใจหรอกงั้นตอนนี้พวกเราควรจะทำไงดีสงครามหมอนนายจะลงมือกับผู้หญิงที่อ่อนแองั้นหรออีเฉินเฟินนายแกมาก ฉันไม่มีเกมอื่นนะที่เล่นได้แล้วล่ะคงไม่ได้จะดื่ม Happy Water หรอกใช่ไหม มีแล้วเดี๋ยวฉันกลับไปเอาหน่อย พวกเราเล่นไพ่นกกระจอกกันเถอะ